จังหวะนี้คุณอยู่กับผม SoLoZ HH นะครับผมนะคลิปนี้แนะนำทีมหาหินหลอมรูนนะครับ นี่เราไปที่นี่เลยนะครับ ป่ารกร้างนะครับเนี่ยบอสคนเก็บขยะโอเคทีมที่ผมใช้จะเป็นประมาณนี้ต้องมีตัวนี้ด้วยเนาะเพื่อที่เราจะได้มีโล่เลือดให้เพื่อนนะเวลาบอสมันเกาะแตกบอสมันอ้วกใส่เราอะไรเงี้ยครับเราจะได้ยืนไหว นะฮะทำ speed ให้ออกก่อนปืนลมเต่านี้ก็ตัวสุดท้ายนะเหมือนเดิมอันนี้ไม่แทบไม่ได้เปลี่ยนเลยเลยนะเต่าใช้ลงทุกดันเลยแบบนี้นะครับผมเนี่ยแดดานเหมือนกันเหมืองไฟเหมือนเดิมนะให้ตัว Clockwerk นะครับแดดานเหมือนกัน speed เลือดโชคเยอะๆนะครับออกท่า3ก่อนหนูมืดนะก็ใส่ไม่ได้แรงอะไรมากนะครับผมทำ crit rate จริงๆทำให้70ก็พอแล้วที่เหลือไปแรงแรงได้นะครับอันนี้ใส่เป็นช่อง3เป็นโชคนะ แล้วก็ใช้ท่า3ก่อนนะฮะ หนูเขียวเหมือนเดิมนะครับจริงๆลดไปได้ถึง55นะฮะเรามี buff คีให้แล้วก็ชนะธาตุนะก็ทำแรงๆได้เลยนะ ก็ช่อง2เป็นโชคเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เน้นใช้ท่า2นะท่า3เป็น passive ปืนเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็แรงๆก็ได้หรือว่าลดตัวนี้เป็นโชคก็ได้เหมือนกันนะครับผม ออกท่า3ก่อนโอเคผมเดี๋ยวไปดูข้างในกันแล้วกันนะฮะ มาถึงบอสมันก็จะกลิ้งแล้วก็จะสร้างโล่ขึ้นมานะ เราต้องตีโล่ตรงนี้ให้แตกนะครับก็คือเน้นการทำ damage หลักๆไปเลยหนักๆนะฮะช็อตนี้ damage เรา3ตัวนะครับโดยประมาณ ก็จะใช้นักระบำ มาช่วยเรื่องของการเนี่ยสร้างโล่เลือดให้ save เพื่อนได้นะฮะ แต่บอสจริงๆมันตบไม่ค่อยแรงนะ damage ของบอสหลักๆก็คือเป็นการระเบิดโล่เลือดตัวเองนะครับแล้วก็แบบอ้วกใส่เรา นะครับ นี่ผ่าน phase แรกแล้ว นี่เราเหมือนจะผ่าน phase แรกช้าไปนิดนึงนะปกติเนี่ย ถ้าเป็นธนูมืดมันจะยิงท่า3ให้เราแล้วจะ mark ให้เราแล้วก็ทำให้แบบปืนลมเนี่ยปั่นแรงขึ้นนะครับผม แล้วก็รี cooldown ยิงไปปกตินะ ช็อตนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับเน้นการทำ damage เป็นหลักเลย เนี่ยธนูเขียวก็ยังยิงแรงเหมือนเดิมบอสล้มแบบเกียร์จะเต็มพอดีนะครับรอบนี้ damage อาจจะไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะดูจากทรง ครับผม skill ไม่ค่อยเป๊ะนะรอบนี้ แต่ก็คิดว่าพอได้อยู่ ช็อตนี้จริงๆถ้าเรามี mark อะคะแนนก็จะพุ่งกว่านี้นะครับผม เดี๋ยวรอบนี้ไม่ใช่รอบที่ perfect นะ buff รี cooldown น่าจะปั่นได้อีกรอบหนึ่งนะ เอา heal มาจริงๆเอา heal มาตัวเดียวก็ได้นะถ้าใครมีพยาบาลน้ำอ่ะใส่พยาบาลน้ำแทนไอตัวนักเต้นเขียวนี้ได้เลยนะครับผมแรงกว่ากันเยอะ ถ้าเราจบไวอ่ะเราก็ไม่ต้องเน้นยืนถึกอะไรก็ได้นะครับ อันนี้เสกโล่มาอีกแล้วคือบอสมันไม่โดน debuff อะไรเงี้ยครับมันก็จะช้าสักนิดหนึ่ง นะ แต่ก็ยังยิงแรงนะธนูเขียว ช็อตนี้ต้องมีโล่เลือดอีกสักรอบหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวพอมันระเบิดปุ๊บมันจะได้เนี่ย save damage ได้ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะโอ้โหเกลือจัดทีนี้เดี๋ยวเรามาดูทีมของคนอื่นเขาใช้ประมาณไหนฟาร์มกันบ้างนะครับ ทีมบนนี้คล้ายๆเรานะ จะมีตัวนี้มาสร้างโล่เลือด ครับผมอันนี้แบบไฮโซไง <laughs> ใช้ตัวนี้เลยนะไฮโซ5ดาว up skill เต็มซะด้วยนะ ก็ดูคนที่เป็นได้ SSS นะครับ อันนี้เขาไม่ได้ใส่ธนูมืดนะแล้วเขาใส่เป็นอันนี้แทนเข้ามาก็ได้เหมือนกันนะ ถ้าคล้ายๆแบบเพิ่มตัว damage มาอีก2ตัวโดยประมาณนะครับทำให้พวกตัวเนี้ยเราชี้แรงขึ้นนะครับผม จะใส่เป็น heal 3ก็ได้แล้วแต่นี่ก็เพื่อความ safe นะแต่เดี๋ยวเราไปดูแบบนี้ดีกว่า ดูที่เขาทำคะแนนกันเยอะๆว่าเขาใช้ประมาณไหนนะ ทีมบนนี้เหมือนกับเราเลยนะเปลี่ยนแค่ตัวนี้นะเป็นธาตุลมธาตุลมก็จะ buff คล้ายๆกันนะเป็นโจมตี speed แล้วก็อมตะตัวเองแต่ว่าจะมีเรื่องของ damage เสริมเข้ามาเนาะอันนี้คือตีทะลุ def ไปเลยแล้วก็เร็วขึ้นตาม speed ด้วยนะก็เป็น damage เสริมขึ้นมาได้นะครับโอ้นี่ใส่สุดเลยนะช็อตนี้ นี่ก็เหมือนกันนะเนี่ยทีมเมื่อกี้นี้ที่แจ้งไปนะครับว่าเดี๋ยวเราใส่พยาบาลน้ำเข้ามาได้แทนระบำไปเลยแล้วก็จะได้แบบจบไปไวนะครับผม การเรียง speed คล้ายๆกันนะ buff เสร็จ ตัว damage แล้วก็ค่อยตามด้วยรี cooldown แต่ถ้าทีมที่แนะนำเนี่ยก็จริงๆก็ทีมที่ผมใช้แหละมันจะค่อนข้าง safe เหมือนกันนะครับมีตัวนี้เข้ามาช่วยเนี่ยจะค่อนข้าง safe กว่าเนี่ยหลักๆเนี่ยเขาจะใช้เห็นปะ ประมาณนี้ได้นะครับ ส่วนถ้าไม่มีมือปืนเนี่ยก็โอ้โหผมบอกว่าก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะแต่อาจจะต้องหาตัว damage อื่นอ่ะที่เรามีอ่ะใส่เข้ามาแทนเพราะบอสมันต้องเน้นการทำ damage เลยอ่ะพยายามเปิดให้ได้แล้วกันนะทุกคน สู้ๆนะครับผมส่วนใครที่ฟาร์มไวจนเพชรไหลจัดเนี่ยก็แนะนำสลาช็อปแล้วกันใช้โค้ด SoLoZ ลด 5% คุณต้องการกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันนะครับผม yeah baby.